ทราบหรือไม่ครับว่าตอนนี้ที่ฮ่องกงสายพันธุ์ย่อยลงไปนะครับของตัวโอไมครอนเนี่ยกำลังระบาดอย่างหนักจนกระทั่งฮ่องกงเนี่ยมีประชากรที่ติดเชื้อใหม่และอัตราการเสียชีวิตสูงที่สุดในโลกซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องระวังแล้วมาดูกันนะครับว่าสายพันธุ์อันนี้เข้ามาถึงเมืองไทยหรือยังฝากกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Beauty Talk Channel โดยหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังและอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยครับต้องขอโทษด้วยนะครับก่อนหน้านี้นะครับช่วงหนึ่งหรือ สองถึงสาม เดือนไม่มีเวลาได้อัดคลิปทำให้อาจจะเว้นจากคลิปที่จะมาทำให้ดูกันสักพักหนึ่งเนื่องจากว่างานค่อนข้างเยอะทั้งคนไข้ก็ยุ่งแล้วก็มีงานสอนงานบรรยายทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับแต่เป็นออนไลน์นะฮะเยอะมากเลยนะครับดังนั้นจึงไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปยังไงก็ถ้ามีโอกาสจะรีบมีเวลาว่างก็จะรีบมาทำคลิปต่อเนื่องนะครับตอนนี้นะครับที่ฮ่องกงเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยปรากฏว่าระบาดอย่างหนักเลยโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เลยครับกำเนิดที่ฮ่องกงเลยนะฮะก็คือ บี เอ สองจุดสอง บี เอ สองจุดสอง นั้นเป็นสายพันธุ์ย่อยหนึ่งของโอไมครอนอย่างที่เราทราบว่าก่อนหน้านี้มันมีอัลฟามีเดลต้าแล้วก็ปัจจุบันเป็นยุคของโอไมครอนใช่ไหมฮะเพราะโอไมครอนเนี่ยมีการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วดังนั้นจึงระบาดอย่างหนักแล้วก็เป็นมากยิ่งขึ้นทำให้สายพันธุ์อื่นๆก็จะหดลดลงไปหรือกลายเป็นโอไมครอนซะเยอะในปัจจุบันโอไมครอนเนี่ยเราเรียกว่าสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง แต่ช่วงเริ่มต้นแต่ต่อมาเนี่ยมันเกิดการกลายพันธุ์เพราะว่าอย่างที่เราทราบอยู่แล้วโควิด สิบเก้า หรือรวมทั้งไวรัสอื่นๆในโลกนี้มีการกลายพันธุ์ตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยตัวโอไมครอนซึ่ง บี เอ หนึ่ง เนี่ยเขาก็กลายพันธุ์ต่อก็กลายเป็นสายพันธุ์ย่อยเราเรียกว่า บี เอ สอง และมีการกลายพันธุ์อีกอันหนึ่งก็เรียกว่า บี เอ สาม ตอนนี้เนี่ยโอไมครอนที่ระบาดหนักเลยในทั่วโลกเลยก็จะเป็น บี เอ หนึ่ง ตอนแรกๆและปัจจุบันก็ บี เอ สอง เริ่มจะมาแซง บี เอ หนึ่ง แล้วเพราะว่ามีความสามารถในการแพร่กระจายได้เร็วกว่า บี เอ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับต่อมาที่ฮ่องกงปรากฏว่ากลับมาระบาดหนักอย่างเยอะมากมายและพบสายพันธุ์ใหม่เป็นสายพันธุ์ย่อยของสายพันธุ์ย่อย บี เอ สอง ลงไปอีกครับอันนั้นเราเรียกว่า บี เอ สองจุดสอง ครับณปัจจุบันข้อมูลของประมาณกลางเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะปรากฏว่าฮ่องกงเนี่ยมีการติดเชื้อใหม่อัตราการติดเชื้อใหม่เนี่ยคืออยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย กว่าคนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนซึ่งอัตรานี้ปรากฏว่าสูงอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับอยู่ใกล้เมืองไทยด้วยอยู่ไม่ไกลมากอันนี้ต้องระวังและต่อมานะครับก็มาดูเรื่องของอัตราการเสียชีวิตอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สามสิบ คน ต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนนะฮะซึ่งก็ปรากฏว่าอันดับหนึ่งของโลกอีกในอัตราการเสียชีวิตนะครับในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมามาเทียบกับอัตราการเสียชีวิตกับอัตราการติดเชื้อใหม่ของคนไทยบ้างนะครับสำหรับของเมืองไทยนะครับพบว่าอัตราการเกิดเคสใหม่อยู่ที่ สามร้อยสิบห้า คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนเมื่อกี้บอกของฮ่องกงประมาณ ห้าพัน กว่านะครับต่างกันเยอะมากเรียกว่า สิบ กว่าเท่าเกือบ ยี่สิบ เท่าอัตราการเสียชีวิตของเมืองไทยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคน ถือว่าต่ำมากนะฮะน้อยกว่า หนึ่ง คนใน หนึ่ง ล้าน แต่ว่าของฮ่องกงเมื่อสักครู่บอกว่าหลัก สามร้อย กว่าคน ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามากกว่าเมืองไทยถึง สามร้อย เท่าเลย เขาเทียบตามอัตราส่วนของประชากรแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ดูเรื่องของความมากน้อยของประชากร เพราะว่าเราเทียบกับประชากรในประเทศต่อ หนึ่ง ล้านคนแล้ว ดังนั้นจะเห็นว่าฮ่องกงมีอัตราการเกิดเคสใหม่เยอะที่สุดในโลก อัตราการเสียชีวิตก็มากที่สุดในโลก คราวนี้มาดูว่าเพราะอะไร ปัจจุบันฮ่องกงมาพบว่ามีสายพันธุ์เกิดใหม่ แต่เป็นสายพันธุ์ย่อยของสายพันธุ์ย่อยโอไมครอนที่เรียกว่า บี เอ สองจุดสอง ดังนั้นสิ่งที่เราต้องกังวลและต้องคำนึงถึงเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งที่มันแพร่กระจายเยอะในฮ่องกงจนกระทั่งถือว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่สูงสุดของโลกเนี่ยมันเป็นเพราะสายพันธุ์ย่อย บี เอ สองจุดสอง ไหม ถ้าจะบอกว่าในเมื่อโอไมครอนมันแพร่กระจายเร็ว แต่ประเทศอื่นปัจจุบันก็เป็นโอไมครอนหมดแล้ว แต่ฮ่องกงแซงอันดับหนึ่งแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้แสดงว่า สองจุดสอง นั้นอาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายเร็วหรือเปล่า อันนี้ข้อมูลยังไม่รู้ ต้องรอข้อมูลการศึกษาอีกหลายวันถึงจะบอกได้ว่าเป็นเพราะ สองจุดสอง หรือไม่ ข้อที่สองต้องคำนึงถึงเลยนะครับ ก็คือว่าแล้วที่เรารู้อยู่ว่าโอไมครอนเนี่ยการติดเชื้อแล้วมันจะไม่รุนแรง แต่ฮ่องกงปรากฏว่ามีอัตราการตายพุ่งกลับมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก เป็นเพราะ สองจุดสอง นี้หรือไม่ อันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาถึงเสียชีวิต แต่ที่แน่ๆ คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นใคร เป็นคนที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน และคนสูงอายุ ดังนั้นไอ้สิ่งที่เรากังวลกันก็คือ บี เอ สองจุดสอง อาจจะแพร่กระจายได้รวดเร็วกว่า บี เอ สอง ธรรมดาซะอีก คือ สอง ธรรมดาเนี่ยมากกว่า หนึ่ง อยู่แล้ว การแพร่กระจาย สองจุดสอง อาจจะแพร่กระจายได้มากกว่า บี เอ สอง ธรรมดา หรือไม่ รอข้อมูล บี เอ สองจุดสอง ทำให้เสียชีวิตได้มากกว่า บี เอ สอง และ บี เอ หนึ่ง หรือไม่ ยังไม่มีใครรู้ ถ้าเกิดใช่อย่างนั้นแสดงว่า บี เอ สองจุดสอง อาการมันไม่ธรรมดา จะรุนแรง แต่อย่างน้อยถ้าเราฉีดวัคซีนอาจจะป้องกันได้เยอะ อันที่สามที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ แล้ว บี เอ สองจุดสอง นั้นฉีดวัคซีนแล้วป้องกันได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ แต่ทราบอยู่แล้วว่าวัคซีนเนี่ยป้องกันได้น้อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆก่อนหน้านี้ แต่ถ้า สองจุดสอง อันนี้เรายังไม่รู้นะฮะ ว่ามันจะหลีกเลี่ยงวัคซีนได้มากกว่า บี เอ สอง หรือ บี เอ หนึ่ง ธรรมดาหรือไม่ ทั้งหมดต้องรอข้อมูล ประเด็นที่สี่ อย่างที่บอกคือฮ่องกงใกล้กับประเทศไทยมาก ระวังว่า บี เอ สองจุดสอง จะเข้าเมืองไทย เดี๋ยวมาดูนะครับว่า บี เอ สองจุดสอง มาถึงเมืองไทยหรือยัง หน้าข้อมูลของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไม่พบ บี เอ สองจุดสอง ในเมืองไทย ข่าวดี แต่ช้าก่อน เป็นไปได้ไหม อาจจะมาแล้วแต่เราไม่รู้ เพราะว่าเขาไม่ได้ตรวจทุกคน ใครจะรู้ว่าใครเป็น บี เอ สอง ธรรมดา บี เอ หนึ่ง ใครเป็น บี เอ สองจุดสอง เขาไม่ได้ตรวจทุกคน ดังนั้นอันนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องคิดคำนึงถึง มีโอกาส และถ้ามันเข้ามาแล้ว อาจจะรุนแรงแบบฮ่องกงหรือไม่ อย่างที่บอกเรายังต้องรอข้อมูล แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ เนื่องจากว่าเรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามันจะรุนแรง และแพร่กระจายเร็วกว่า บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง หรือไม่ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเราป้องกันตัวเอง หลีกเลี่ยงการติดเชื้อ การดูแลตัวเอง การใส่แมส การทำความสะอาด การไม่อยู่ในที่ชุมชน หลีกเลี่ยงระยะห่างอย่างน้อย สอง เมตร รวมทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่างน้อยข้อมูลของฮ่องกงบอกอะไรเรา คนที่ไม่ฉีดวัคซีน คนสูงอายุอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับ ดังนั้นบ้านไหน มีสมาชิกสูงอายุอยู่ในบ้าน ซึ่งหลายๆคนที่หมอไปพบหรือไปเจอหรือเขาถามมา เขาไม่อยากให้พ่อแม่ฉีดวัคซีน ไม่อยากให้ปู่ย่าตายายฉีดวัคซีน มีโรคประจำตัว อันนี้บอกเลย ยิ่งถ้าสูงอายุ และยิ่งมีโรคประจำตัว ถ้าเกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะรุนแรง ถึงบอกโอไมครอนไม่รุนแรง แต่หลายคนก็รุนแรงนะคนสูงอายุ ดังนั้นไม่อยากให้นิ่งนอนใจนะครับ ควรจะฉีดวัคซีนโดยเฉพาะคนสูงอายุยิ่งต้องรีบฉีดวัคซีนอย่าได้นิ่งนอนใจเลยนะครับ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้เป็นสิ่งที่ฝากเอาไว้นะครับ ว่าหมอเชื่อว่าอีกไม่นานเดือน สอง เดือนนี้ บี เอ สองจุดสอง จะต้องมาไทยแน่ๆ เพราะยังไงโลกาภิวัตน์และประเทศไทยก็เปิดประเทศแล้วนะครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนนะครับ ป้องกันตัวเองและเร่งรีบเรื่องของการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การดูแลตัวเอง การรักษาสุขภาพก็เป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งครับ ยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Beauty Talk Channel นะครับ และพบกันใหม่กับคลิปดีๆในคราวหน้าครับ